พวกมึงแดกแดกแดกใช้กูอยู่ได้พวกมึงอะเป็นง่อยกันไปหมดแล้วปะ เฮ้ย ดูแม่งดิ อย่างรอ เมื่อก่อนนะมาเรียนน้ำเนื้อไม่เคยอาบ
กูเหรอ ใครมันสกปรกขนาดนั้นวะ
เอาก็มึงไงเอาขี้มูกมาไว้ปากกูเนี่ย
กูเหรอ กู
เออมึงนั่นแหละ
เออแล้วมึงทำงานอะไรวะตอนเนี้ย
กู ทำกับที่บ้านอ่ะกูทำต่อจากป้ากูก่อสร้าง
เออก็ดีเนาะจะได้ไม่ต้องลำบากหางานด้วย อืม
จริงๆมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแหละมึง
อืม
เฮ้ยโจทย์เก่ามึงมา
อยู่แถวนั้น
เฮ้ยไอ้ปาน มานี่ดิ โอ้โหช้านะมึงอะ
เป็นไงมึงสบายดีปะ
มาดี มากันนานยังเนี่ย
นานแล้วมึงโคตรช้าเลยรู้ปะ
เฮ้ยมันมองมาขนาดเนี้ยไปต่อยแม่งเลยปะ
ใจเย็นดิสัตว์โตขนาดนี้แล้วมึงทะเลาะกันอีก
บางอย่างมันก็เปลี่ยนไม่ได้นะมึง
เดี๋ยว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  ถ้าอย่างนี้ลูกมึงกับลูกมันก็ต้องเกลียดกันต่อปะวะ อย่างกับละครเลยมึง
แดก
จะได้เงียบ
มึงด้วย
ตบมือ สวัสดีสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนแหมแต่งตัวกันมาสวยหล่อกันเลยทีเดียว เมื่อวาน ไอ้นัทบอกกูว่าทีมงานวันนี้เป็นชุดนักเรียนเป็นไง กูแต่งมาคนเดียวเลยห่าเอ้ย ต่อไปมีเกมให้เล่นด้วยเออจะได้เหมือนบรรยากาศงานเลี้ยงคืนสู่เหย้าซะหน่อยตอนนี้แม่งโคตรเหมือนโต๊ะแชร์พูดจริงเออ เกมนี้มีชื่อว่า วันวานยังเหวออยู่ แม่ เดี๋ยวกูเนี่ยจะให้ทุกคนจับผิดภาพดูนะว่าในภาพเนี่ยมีอะไรที่แปลกไปจากชีวิตจริงบ้างและถ้าใครจับผิดได้เยอะที่สุดรับไปเลยที่พักฟรีสองวันหนึ่งคืน ที่บ้านกูเองนะ เอาไม่ไปหน่อยเหรอ ล้อเล่นล้อเล่นเพื่อเป็นการเสียเวลางั้นไปเล่นเกมกันเลยตบมือ จะเลย
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่น